ลิงฟันทิ้ง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้จะเจอคู่จากแดนไกลคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี ราศี ธนูครับ
ชาวราศีที่จะมีคู่ครองหรือคนรัก ที่จะเจอคู่ตามบุญวาสนาหรือมีโอกาสได้เกื้อกูลเป็นคู่กันได้แก่ชาวราศีธนูชาวราศีมิถุนชัดเจนที่สุดจะเห็นได้ว่า ชาวราศีธนูเนี่ย ทำไมบอกว่าจะได้คู่จากที่ไกล ชาวราศีธนูดวงชะตาโดดเด่นตั้งแต่ยี่สิบเก้าพฤษภาที่ผ่านมา จนถึงประมาณปีหน้าคือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดกลางปี ในช่วงเวลานี้ชาวราศีธนูมีโอกาสจะเจอคู่โดยการเดินทางไปท่องเที่ยว ในแดนไกลในไกลบ้านไกลเมืองต่างประเทศหรือเขา มาประเทศเราแล้วเราเจอกับเขาเพราะอะไรคนเกิดราศีธนูนั้น คิดถึงการโก่งคันธนูแล้วยิง คันธนูกับลูกธนูเมื่อปล่อยต้องแยกออกจากกันไปไกล แต่พอจะยิงใหม่ก็เอากลับมาคู่กันใหม่ดังนั้นเนี่ย นี่คือความหมายคู่ที่ไกล คู่ไปอยู่ไกลและกลับมาได้คู่จากที่ไกลเพราะดาวพฤหัสบดียกมาเล็งดวงชะตาและจะเกิดในห่วงช่วงเวลานี้ครับยี่สิบเก้าพฤษภาปีนี้ถึงมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่แหละครับคือเกณฑ์โหราศาสตร์เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีธนูจะได้คู่จากแดนไกลฟันธงครับ
ก่อนที่จะถามเรื่องคู่นะที่หนูแหม่มรู้ว่ามันอาจจะไกลไปสักนิดนึงเอาเรื่องใกล้ๆตัวขอเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
ครับ
เลย
อืม
มีคนหลายคนบอกว่าหนูอะพอเวลามองแล้วดูเป็นคนหยิ่งดูเป็นคน อย่างนั้นไหม
หยิ่งไหมอะคะ
หยิ่งไหมหลายคนพูดไหม
ไม่นะ อูพูดทุกคนพูดเพื่อนทุกวันทุกวันนี้เพื่อนเพื่อนที่สนิทหรือเพื่อนทุกคนก็บอกว่าฉันเกลียดแกมากเลยอะตอนแรกๆอะที่เจอกันอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกโบหน้าบึ้งแล้วก็ไม่ไม่รับแขกไม่โบไม่เคยยิ้มเลยนะ
เขาพูดว่าอะไรลูก ทำไมอ่ะ มันไม่มั่นใจอ่ะลูกเหรอ
ใช่มันไม่มั่นใจด้วยอย่างหนึ่ง
มันเขินเหรอ
มันเขินแล้วก็เอ๊ะเขาจะคิดยังไงถ้าเราเอ๊ะไปยิ้มแบบแจกยิ้มทุกคนยิ้มมันก็ดูไม่ไม่ไหวอะค่ะ
อืม มันออกหมายถึงว่าเรารู้สึกว่ามันปลอมใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
บางบางทีเราไม่ได้รู้จักกันก็ก็ไปไปยิ้มอย่างเงี้ยมันก็
แฟนคลับอะสมมติแฟนคลับอะพี่คะหนูขอถ่ายรูปหน่อย
อย่างนี้ยิ้มไหม
เอ้ยอย่างนี้โอเคอย่างนี้ได้ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นหน้าบึ้งตลอดเวลาไม่ได้ขนาด
อ๋อ
ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ
นั้นใช่ไหม
เออแค่ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวค่อยๆปรับไปครับ
นี่ยิ้มจนเกร็งแล้วเนี่ย
<laughs> เอางี้
เออ
มีอีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ
เขาบอกว่าเรื่องของคุณป้องณวัฒน์คุณป้องณวัฒน์นี่ไงมันเกี่ยวอะไรครับมีกิ๊กไปกิ๊กกันด้วยเหรอ
อ๋อคือถ่ายละครด้วยกันค่ะไม้กามเทพ
เยอะ เยอะอะไรเงี้ย
มันเลยทำให้คนแบบว่าเหมือนอะไรเหมือนลุ้นไปด้วยป่าว่าเอ้ยน่าจะแบบเป็นกิ๊กกันไปอะไรอย่างงี้
ก็ทั้งเรื่อง ไม่เคยไปไหนด้วยกันเลยนะพี่ป้องเนี่ยก็คือทำงานแล้วก็จบ
อืม
อื
พี่ป้องน่า
อืม
ม
รักเขา friendly กับทุกคนนะคะ
ครับผมเหมือนเหมือนคล้ายๆพี่เกรซ
อ่า เหมือนกับเกรซนะคล้ายๆกับเกรซ
คล้ายๆกันค่ะผิวก็คล้ายๆกัน
เออเอ
ถึงผม
เออก็คล้ายๆคล้ายๆเออ
เออก็คล้ายๆกันแล้วถ้าเป็นสเปคของน้องโมล่ะลูกน้องชอบแบบไหน
อืม
ก็ชอบคนที่คุยรู้เรื่องค่ะเพราะว่า
คุยรู้เรื่องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สเมื่อกี้เฟิร์สก็บอกว่าชอบคนที่คุย
คุยรู้เรื่อง
ผมก็คุยรู้เรื่องนะครับผมก็พูดตอนแรกอ่ะ
เออ เออเออเฟสก็บอกคุยรู้เรื่องเออ
นี่นี่นี่
บอลบอลบอลก็บอกคุย
บอลเสนอตัวเสนอตัวกับพี่เฟิร์ส
บอลก็บอกคุยรู้เรื่อง
เขาเป็นคนคุยรู้เรื่อง
ไอ้ถ้าถ้าเกิดว่าผมชอบคนคุยรู้เรื่องในตอนนี้ยังทันไหม ที่บ้านคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ไม่ทันแล้วครับ
เออแล้วเรื่องงานล่ะลูกงานตอนนี้เป็นไง
เออผลงานอ่ะผลงาน
ก็ตอนนี้ก็ถ่ายปีกมารอยู่ค่ะ
มั่ง
ติดมา
ก็กำลังจะ on air แล้วแล้วก็มี
ครับ
อืม
อีสาค่ะ
อืม
อืมอืม
อ่าแล้วก็ติดตาม
ก็ขอให้สนุกสนานกับงานเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ข้อนี้ตอบถูกไปทั้งหมดแปดคนค่ะ
พี่เฟิร์สน้ำฝนหมอกล้องพี่เกริกพี่ใหญ่พี่บอลพี่ตีพี่แซนนะฮะแต่คนที่เข้ารอบนะครับมีอยู่สี่คนนะฮะมี
จับธงสี่คนค่ะ
จับธงกันนะครับมีพี่เฟิร์สพี่น้ำฝนหมอกล้องแล้วก็คุณบอล
รอบนี้เป็นรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง ค่ะแฟร์ๆหน่อยพี่ลิงแฟร์ๆหน่อย
ครับผมเอาแฟร์ๆเลยนะครับผมสำหรับผู้หญิงคนเดียวเชิญครับผม
แฟร์ๆแฟร์ๆหน่อยครับ
เยี่ยม เราต้อง เราอย่าลำเอียง
หมุนหมุนหมุนด้วยหมุน
ใช่ หมุนหมุนหมุน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะคนจับพร้อมกัน
น้ำฝนกำแน่นเลยน้ำฝนกำแน่นเลยของฉันแน่นอนน้ำฝนกำแน่นเลยคอยดูนะคอยดูนะใช่เปล่าใช่น้ำฝนหรือเปล่ามาดูกัน
เอาคุณไม่เกี่ยวครับ นี่นี่พี่ ของผมหนึ่ง
ใครจะได้เงินขวัญถุงจากเราไป
สอง สาม พี่เฟิร์สครับไม่ใช่เจ๊
ได้ได้เป็นแบบแฟร์ๆรับน้องนะคะได้เงินขวัญถุงจาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่ง ไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้พี่เฟิร์สมาเฟิร์สเลย ได้ไปด้วยนะฮะ
พี่แจ็คมาดูพี่แจ็คมานี่
ฮะเอาเอา
พี่แจ็คช่วยดูว่าเขาทำกันยังไงดูน้องเขาไว้ดูน้องเขาไว้
ครับผม ยายกลับบ้านมาเถอะปะเล่นอะไรไปก็ไม่ได้
ดูนี่มาครั้งแรก มาครั้งแรก
มาครั้งแรกก็ได้เลย
ได้เลยครับผม
สาธุคนเลย
เอางี้ไหนๆเป็นพี่เป็นรุ่นพี่ในวงการแสดงเห็นน้องๆเขามาเล่นละครละคร เป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของโรงเรียนการแสดง
รุ่นพี่
ตั้งใจทำนะครับทำทุกบททุกซีนทุกบททุกซีนมีความหมายมีคุณค่าหมดเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะเจอละครเรื่องไหนที่จะทำให้เราดังหรือทำให้เรามีชื่อเสียง
เออ
เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง
และตอนนี้ผลงานของน้องๆที่ผ่านตาเราอ่ะที่เห็นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเล่นละครกันเก่งทุกคน
อ้าว
เออ
ช่วงท้ายนะครับอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับ
อ้าววันนี้ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเราสิบสองคนสิบสองราศีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังอยู่กับเรานะคะวันนี้อะไรบางอย่างอาจจะยังไม่ออกมาเต็มที่
ครับ
แต่รับรองว่าอาทิตย์หน้าพวกเขาจะเอาทุกอย่างที่เป็นลายของพวกเขาออกมาให้เราเห็นแน่นอนค่ะ อาทิตย์หน้าเช็คดวงกับเราที่นี่ที่เดียวแมนแมนศึกสิบสองราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุดยอดดวงฤกษ์ประจำเดือนกันยายนนะครับวันที่ห้ากันยายนเป็นวันของเงินจากพระจันทร์เดือนนี้ผมงดการจัดพิธีขอเงินจากพระจันทร์ที่วัดบัวขวัญท่านที่อยู่ทั่วฟ้าเมืองไทยหรือทั่วโลกก็เอากระเป๋าสตางค์ ขึ้นมาแล้วในเวลาที่ตัวเองพร้อมพร้อมกายพร้อมใจจะเป็นเวลาใดก็ได้นะครับอธิษฐานสตางค์สักก้อนหนึ่งหรือปึกหนึ่งใส่กระเป๋า ขอให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋าอย่างนี้ตลอดทั้งเดือนจงโชคดีให้มีเงินทองไหลมาเทมา และไอ้เงินก้อนนี้เนี่ย ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามใช้ถ้าจะใช้ต้องแยกไว้ต่างหากก่อนเอาใส่กระเป๋าและสุดยอดดวงฤกษ์ที่เป็นมหามงคลที่จะขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่เปิดกิจการร้านค้า ยี่สิบ กันยายนเป็นวันมหามงคลซึ่งตรงกับวันคล้ายวันประสูติของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระปิยมหาราชของปวงชนชาวไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมหามงคลที่เราจะออกรถขึ้นบ้านใหม่คลอดลูกอะไรก็ตามทีนะครับฤกษ์ที่เป็นมหามงคลตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าสี่สิบเก้านาทีถึง เจ็ดโมงเช้าห้าสิบเก้านาทีพระจันทร์เสวยราชาฤกษ์ ดวงฤกษ์ในวันนี้เป็นภูมิปาโลฤกษ์แปลว่าอะไรพระจันทร์เสวยฤกษ์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม และดวงฤกษ์เนี่ยเสวยฤกษ์ความมั่นคงตั้งตัวตั้งตนได้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่คิดจะตั้งตัวตั้งตนหรือใช้ฤกษ์นี้ในการประกอบกิจอันเป็นมงคลหาโอกาสไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองที่อยู่ใกล้บ้านหรือในจังหวัดบ้านเกิดของท่าน ใครอยู่กรุงเทพก็ไปกราบสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพไปผูกผ้าแพรสามสีจะได้ตั้งตัวตั้งตนตั้งหลักได้นี่คือเป็นมหามงคลที่ควรทำในวันนี้หรือในจังหวัดต่างๆที่มีหลักเมืองของตัวเองก็ไปผูกผ้าแพรไหว้ขอให้ตั้งหลักได้ในวันสุดยอดมหามงคลดวงฤกษ์แม้ไม่ได้ประกอบกิจอันใดแต่ทำการอันที่ผมแนะนำก็ถือว่าเป็นมงคลก็คือถือว่าไปสักการะขอพรหลักเมืองจะได้ตั้งหลักตั้งตัวตั้งตนได้ครับเอาละครับนี่คือสุดยอดดวงฤกษ์มหามงคลและวันของเงินจากพระจันทร์ประจำเดือนกันยายนครับ
โพลิพัทจัดให้